นะครับ
ค่อยๆใส่
น้องปุ๋ย หรือปุ้ยเนี่ย ครับเสิร์ฟตอนนี้ ดูว่า เสิร์ฟออกอีกนะครับ แรงดีนะครับ น้องปุ๋ยนี่แรงดีนะครับ6 5วิ่งไม่ทันแล้วนะครับ 7 5หมายเลขหนึ่งเคาะบอลนะครับนี่เคาะบอลมาน้องแต่นะครับ แต่มาแล้วเป็นโอกาสของโอ้ย ชนเสาไม่เป็นไรไม่ได้ชนเน็ตเอ้างงตัวเซตกับหมายเลขหนึ่ง ไม่รู้กันลูกนี้ครับแค่กับไฟเป็นดีนะครับ6-7นะครับลูกนี้
ตามบอลดิ
มา ดีเพชร ยกข้ามมา โอ้โห นะครับฟูจิไม่รู้กันลูกนี้นะครับ หรือเทคแนวลง9-7แล้วตอนนี้ออกอีก หมายเลข9แรงดีนะครับลูกนี้8-9
ขยายด้วยขยาย แค่นี้ก็ขยายแล้ว
เอานะอยู่นะตามขึ้นตามขึ้น
เอาละมา ฟูจิโอ้โหตีใต้บอลลูกนี้เอาฟูจิแต่ โอ้โหแรงดีว่ะ ใครว่าน้องกระแตแรงไม่ดีก็ตบออกเลยเนี่ยนะครับหมายเลขหนึ่ง
ไกล
10-8เสิร์ฟแม่ลีลาเสิร์ฟสวยนะครับฟูเทค
นะแก้นะ
หมายเลข หนึ่งนะครับโยนบอลข้ามมาเป็นโอกาสของฟูเทคโอ้โห ตั้งไว้แต่ว่าไงน้องแต่ตีเอาฟูเทค เอาคืนเอาละคนละหมัดแลกกัน สิบเดชเลยเดชเอา สู้กันตีอะไรเอาวิวเทคเหนือหรือยัง ถ้าลูกหน้าเน็ตเนี่ยเสร็จฟูจิแน่นะครับถ้าลูกหน้าเน็ตเนี่ยเพราะฉะนั้นวิวเทคจะต้องไม่เล่นลูกหน้าเน็ตนะครับ
จะได้ซูมเห็น
ถึงจะผ่านฟูจิไปได้นะครับ
ไอ้พอมันเล่นหน้า
ไล่มาเป็น9-10แล้ว สวยงัดข้ามมา
ออกไป
ฟูจิ ตั้งหัวเสา โอ้โห ตัดวิวเทคอีก11-9
เออ
วิวเทคเสิร์ฟ โอ้ได้ดีลูกนี้12-9เกิดอะไรขึ้นนะครับฟูจิเข้าเวลานอกนะครับเกิดอะไรขึ้นกับลูกทีม กำลังระส่ำระสายกันอยู่
เอาเปิดน้ำดิเปิดน้ำเฮ้ยโหเด็กเสิร์ฟ เอา มาเล่นดีแล้ว อย่าลืมนะ บล็อกแค่ตัวเดียวตัวเบอร์4ตัวเดียว แล้วก็ลองให้ดีด้วย
ตอนนี้นะครับ ฟูจิยังตามอยู่นะครับตอนนี้วิวเทคนำไปก่อน 12-9 เปิดสวย ฟูจิตี ตี เอายังได้อยู่ เอากำลังรักษารักษาแล้วตี เอาหมายเลข6อันคุณ ตี นี่ครับผู้เล่นตัวเดิมเหมือนกันของวิวเทคนะครับแต่ใช้ความเก๋า ต้องบดร้อยไอ้ ล้นเลยเอาฟูจิเอาข้ามไปก่อนนั่นแหละ เอาวิวเทคตั้งไว้ตั้งไว้หมายเลข6ตี ไอ้ช่วยกันเอาทั้งตีทั้งมือแล้วทั้งตีทั้งมือช่วยกันเลยเอาวิวเทคตั้งไว้วิวเทคเอาฟูจิล้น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  บอกแล้วลูกหน้าเน็ตอยู่เล่นกับฟูจินะครับ ฟูจินี่ลูกหน้าเน็ตดีนะครับ แล้วหมายเลข4ด้วย